ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและขอให้สนุกกับการรับชมคลิปขอบคุณครับ หากเรื่องนี้กระทบถึงบุคคลหรือดวงวิญญาณใด ทางทีมงานกราบขออภัยและขอขมากรรมไว้ณที่นี้ และนี่คือรายการ หลอนก่อนเล่า ในขณะที่เฒ่าถึกนั้นกำลังเดินทางกลับบ้านสายลมเอื่อยๆได้พัดเอากลิ่นอะไรบางอย่างลอยเข้ามาปะทะกับจมูกของแก ตัวอะไรมันมาตายแถวนี้วะ และด้วยความสงสัยใคร่รู้แกจึงได้เปลี่ยนทิศทางการเดินเข้าป่ามุ่งหน้าไปตามกลิ่นนั้น และเมื่อชัดเจนแล้วว่ากลิ่นที่แกตามหาได้อยู่ใกล้ๆแก แกจึงได้นั่งลงไปก่อนที่จะได้สอดสายสายตามองหาว่าเจ้าสิ่งนั้นคืออะไรใครเอาซากหมาแมวมาทิ้งไว้แถวนี้วะแต่ในขณะที่แกกำลังพูดอยู่นั้นเหมือนว่ามีหยดน้ำหล่นลงมาบนพื้นดินฝนจะตกหรือวะเนี่ยฮะ และการเงยหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้ากลับได้พบว่ามีเท้าของใครบางคนอยู่บนต้นไม้นั้น และเฒ่าถึกก็ได้รู้คำตอบว่าเจ้าสิ่งนี้คือต้นเหตุของกลิ่นที่แกได้เดินตามเข้ามาและเม็ดฝนก็ไม่ได้ตกลงมานอกจากเป็นน้ำเหลืองของชายปริศนาคนนี้และที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้จะได้เล่าย้อนกลับไปหลายวัน โอ้ยไม่ไหวแค่นี้ก็ปวดหลังซะแล้วเสียงเฒ่าถึกบ่นให้สังขารตนเองก่อนที่จะได้นั่งพักลงไปและเหมือนว่ามีใครบางคนมาเยือนแกถึงที่เป็นไงบ้างล่ะไอ้ทิมขายหมดไหมผักนะขายหมดแล้วจะลุงว่าแต่ลุงเถอะทำอะไรอยู่เนี่ยข้าก็ทำงานของข้าไปตามประสานั่นแหละไอ้ทิมเอ้ยยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะลุงข้าก็แวะมาคุยให้กำลังใจลุงนี่แหละข้าไปก่อนนะคุยกับข้าต่อสักหน่อยจะเป็นไรไปแล้วหรือว่าเอ็งรีบกลับไปหาเมียช่างเถอะไปเถอะ แหมอย่าน้อยใจไปนะลุงเดี๋ยววันหน้าข้าก็มาคุยกับลุงใหม่ละนะคำพูดของเฒ่าถึกลึกๆแล้วก็เหมือนมีอะไรแอบแฝงโดยสีหน้าและแววตาที่ไม่ค่อยสบายใจนักก่อนที่แกจะได้พูดออกมาว่า ถ้าเมียเอ็งดีเหมือนที่เอ็งดีกับมันสักครึ่งหนึ่งก็คงจะดีนะไอ้ทิมเอ้ย ไม่นานนักไอ้ทิมก็ได้กลับมาถึงบ้านและนางสมศรีเมียรักก็ยืนรอต้อนรับอยู่ ก่อนที่มันจะได้บ่นให้ผัวฟังเรื่องของการรอคอย และเพื่อเป็นการตัดปัญหาไอ้ทิมจึงได้นำค่าตัวหรือว่ารายได้ทั้งหมดของวันนี้ให้กับนางสมศรีไปเมื่อได้รับเงินแล้วนางสมศรีเมียรักก็ได้เดินจากไปโดยที่ไม่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบของผัวรักได้แต่ปล่อยให้ไอ้ทิมยิ้มหน้าเจือนอยู่แค่เพียงผู้เดียว การเร่งรีบของนางสมศรีเพื่อมาถึงที่หมายก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งได้พูดออกมาว่ามาซะมืดค่ำเลยนะเจ๊รีบๆหน่อยนะบ่อนจะปิดแล้วคำพูดของชายคนนั้นเหมือนสร้างความหวังให้นางสมศรีว่ายังมีเวลาก่อนที่เธอจะได้ยิ้มออกมาและเดินมุ่งหน้าเข้าไปสู่สถานที่เสี่ยงโชคและเหมือนว่าชีวิตของสมศรีย่อมมีสูงและมีต่ำแต่ว่าการก้าวถลำเข้าสู่วงการนี้กลับมีแต่เสียและก็เสียก่อนที่เพื่อนร่วมวงจะได้พูดออกมาว่ามาเร็วไปเร็วจริงนะนางสมศรีและเหมือนว่าคำพูดนี้ได้ทำให้ผู้ที่มาใหม่อย่างสมศรีถึงกับหัวร้อนก่อนที่เจ้าของบ่อนอย่างไอ้เทิดคนดี สี่จุดศูนย์ จะได้ยื่นข้อเสนอให้เอากับฉันก่อนก็ได้นะแม่สมศรีเอาไปต่อทุนเมื่อเมสเสจเงินสดทันใจได้เสนอมาและไม่ต้องมีคาฟอร์แคสมีหรือนางสมศรีจะไม่เอาการรับเงินมาต่อทุนจึงได้เริ่มต้นขึ้นแต่วังวนของการพนันก็เหมือนกับหนังไทยเมื่อคนยืมก็ต้องหมดตัวไปตามระเบียบสิ่งที่ได้ไปก็คือหนี้และก็เหมือนว่าไม่มีเวลาให้สมศรีนั้นแก้ตัววันหน้ามาอีกนะเจ๊หลังจากที่สมศรีนั้นหมดดากและก็เดินจากไป ไอ้เทิดคนดี สี่จุดศูนย์ มันก็ได้พูดออกมาว่าวันนี้เลิกแค่นี้นะวันหน้าค่อยมาเล่นกันใหม่ ทั้งที่ไอ้ทิมผัวรักทำงานมาทั้งวันได้เงินแค่สามร้อยแต่แล้วกลับคาดไม่ถึงว่านางสมศรีจะกล้านำเงินที่ได้มาถลุงหนำซ้ำยังได้เป็นหนี้กลับไปอีกหลายเท่าการเดินทางมาถึงบ้านของสมศรีกลับไม่มีไอ้ทิมในสายตาเหมือนว่าผัวของมันมีหน้าที่หาเงินและก็เป็นแค่เพียงอากาศไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำสัญญาที่เคยให้กับนางสมศรีว่าจะเลี้ยงดูตลอดไปหรือเปล่าหรือเป็นเพราะความรักจึงทำให้มันต้องทนมาถึงทุกวันนี้ แต่ไม่กี่วันต่อมาลูกน้องของไอ้เทิดที่ชื่อไอ้หลงและไอ้เหลือก็ได้มาตามทวงหนี้เมียเองอยู่ไหนวะไอ้ทิมเป็นหนี้เป็นสินไม่ยอมไปใช้หนี้เลยนะเมียข้าไปเป็นหนี้พวกเองตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะในขณะที่ไอ้ทิมกำลังสับสนอยู่นั้นเสียงของเมียรักมันก็ได้พูดออกมาสร้างความกระจ่างตอนนี้ยังไม่มีหรอกอยากได้อะไรก็หยิบไปเลยคำพูดของสมศรีทำให้เจ้าพนักงานทวงหนี้ถึงกับฉุกคิดได้ ก่อนที่มันจะได้เหลือบไปมองซุปเปอร์คาร์ที่จอดอยู่ที่หน้าบ้านอันนี้น่าจะได้หลายตังค์อยู่ไปเว้ยไอ้เหลือพูดจบทั้งสองก็ได้นำรถเข็นเครื่องมือทำมาหากินของไอ้ทิมไป ได้แต่ปล่อยให้ไอ้ทิมนั้นยืนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่อีสมศรีเมียรักของมันก็ไม่ได้สนใจ และวันต่อๆมาไอ้หลงไอ้เหลือก็ได้กลับมาทวงหนี้อีกหลายครั้งซึ่งก็ไม่รู้ว่านางสมศรีเมียรักนั้นหายไปไหนได้สองสามวันในใจก็ได้แต่คิดว่าเมียนั้นหนีหนี้ จากนั้นการออกไปตามหาเบาะแสของไอ้ทิมก็ได้เริ่มต้นขึ้นและเหมือนว่าคำตอบก็อยู่ไม่ไกลนักเมื่อเฒ่าถึกผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้เล่าให้ฟังข้าเห็นเมียเอ็งมันเดินตามหลังไอ้เทิดหน้าตามันเหมือนดีใจอะไรบางอย่างนี่ละ เมื่อได้เบาะแสแล้วไอ้ทิมจึงไม่รอช้ารีบวิ่งไปหาหลักฐานต่อถึงแม้จะออกตัวด้วยการสตันไปสองวิแต่มันก็ต้องรีบไปที่หมุดหมายที่ได้ปักเอาไว้ และคำพูดของเฒ่าถึกก็เป็นเรื่องจริงความเจ็บแค้นที่ได้เห็นเมียรักหักหลังแสดงออกอะไรไม่ได้นอกจากกำหมัดแน่นได้แต่เก็บความแค้นไว้ในใจรีบเดินออกมานอกพื้นที่ก่อนที่จะได้กลายเป็นฆาตกรสังหารหมู่ แต่อีกสองสามวันต่อมาไอ้หลงไอ้เหลือก็ไม่ลดละที่จะตามทวงหนี้หนี้ที่ไอ้ทิมไม่ได้ก่อไว้เพียงแต่ต้องมาชดใช้ให้กับเมียรักของมันแต่การมาตามไม่พบแม้กระทั่งเงาของไอ้ทิมเจ้าของบ้านได้แต่อ้าปากค้างก่อนที่ไอ้เหลือจะได้พูดออกมาว่า ไอ้นี่กลางวันไม่ยอมอยู่บ้านสงสัยมันจะแอบกลับมานอนตอนกลางคืนมั้ง และสมมติฐานของแก๊งทวงหนี้ก็ถูกต้องเมื่อไอ้หลงและไอ้เหลือได้มาแอบซุ่มดูเห็นไอ้ทิมยืนอยู่หน้าบ้านก่อนที่มันจะได้เดินกลับเข้าบ้านไป เฮ้ยไอ้ทิมเป็นหนี้ไม่ยอมใช้ไอ้ตาขาวเอ้ยจะลบจะเลี่ยงข้าไปถึงไหนวะ ไม่ใช่ว่าพวกมันรู้ว่าแอบกลับมาตอนกลางคืนยังรู้ว่าไอ้ทิมนั้นตาขาวอีกด้วยและเมื่อเรียกและไม่ตอบก็มีความจำเป็นที่จะบุกขึ้นไปบนบ้านและเมื่อไอ้หลงกับไอ้เหลือได้ขึ้นไปบนบ้านการคุกคามของพวกมันทั้งสองก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเอ็งไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือไงว่าไอ้ทิมฮะแต่คำตอบของไอ้ทิมเจ้าของบ้านมันได้พูดกลับมาว่า และพวกเอ็งสองคนไม่เห็นหรือว่าข้าเป็นอะไรฮะ สิ้นเสียงคำพูดของเจ้าของบ้านทำให้แก๊งทวงหนี้ทั้งสองถึงกับขาตาย การกลับหลังหันมาพร้อมกับการยกมือขึ้นมาของไอ้ทิมบ่งบอกว่าทั้งสองได้ถูกโหวตให้ออกไปก่อนที่จะมีเสียงร้องโหยหวนขอชีวิตจากภายในบ้านอย่าทำพวกข้าเลยข้าไม่เอาแล้ว และหลังจากนั้นความเงียบก็ได้เข้ามาแทนที่มีแค่เพียงบ้านที่ตั้งอยู่ไร้ความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิต และตอนนี้ไอ้ทิมก็ได้มาโผล่ที่บ้านของไอ้คนดี สี่จุดศูนย์ หรือว่าไอ้เทิดและทันทีที่เห็นไอ้เทิดถึงกับอ้าปากค้างทำอะไรไม่ถูกส่วนนางสมศรีที่ได้เอาตัวเองมาขัดดอกก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรและตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้เทิดนั้นถูกครอบงำด้วยอะไรบางอย่างก่อนที่จะหันไปยิ้มให้กับนางสมศรีพร้อมกับพูดออกมาว่า ข้ามาทวงหนี้เอ็งเป็นหนี้ข้าต้องชดใช้ ไม่รู้ว่าราคาที่ต้องจ่ายนั้นคือเท่าไหร่รู้แค่เพียงว่าไม่ใช่เงินทองที่ไอทิมนั้นต้องการและเหมือนว่าไอทิมได้คิดดอกเบี้ยเพิ่มเมื่อการทิ่มหัวลงมาของไอเทิดทำให้คอของมันหักจนหมุนได้รอบและวงจรชีวิตของเจ้ามือผู้ที่อยู่จุดสูงสุดก็ต้องมาพบกับคำว่าตายต่ำซ้ำยังจบด้วยท่าโก้งโค้งแบบใจเกเร คำว่าชดใช้ด้วยชีวิตบางครั้งก็ต้องแลกมาจากสิ่งที่ไม่ควรจะเสียมันไปตั้งแต่แรกเพราะการพนันขันต่อที่คำโบราณได้พูดเอาไว้ว่าไฟไหม้สิบครั้งยังเหลือที่แต่ผีพนันนั้นเผาหมดแม้กระทั่งชีวีเพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนที่จะต้องเสียคนที่เรารักไปเพราะความโลภจากการที่หวังจะรวยทางลัด และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลาสามทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ